สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ก็วันนี้เรามีถามไว
ตอบไว
ก็เดี๋ยวมีคำถามที่ถามพวกเราเราก็ตอบกันไปว่า แต่ละคนมี อะไรในคำถามที่เขาถามมา
อืม
จะได้คำตอบแบบไหน
แน่นอนว่ามันต้องเป็นความจริงเพราะเราไม่มีเวลาคิดครับ
ใช่ครับ มาเริ่มเลยไหม
อืม
ชมพู
ชมพูเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเนี่ย เคยทุกครั้งนะที่ใส่สีชมพูเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละจะเกิดเรื่องซวยๆขึ้นกับชีวิต
อ่า อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรมันแบบมันนั้นจะเกิดแบบเหมือนทำของหายกระเป๋าตังค์หายเงินหายหรือว่าวันนั้นจะต้องโดนแบบมีปัญหากับใครหรืออะไรเงี้ยตลอดเลยแล้วคือเราเคยไปเช็คในตารางสีว่าสีอะไรที่แบบไม่เข้ากับเราสีชมพู
อืม อืม เอาเหรอ
ใช่บังเอิญมากว่าแบบสีชมพูเป็นกาลกิณีกับเราแต่คือไม่ได้เชื่อเรื่องสีนะ
เออเออเข้าใจเข้าใจ
ใช่แต่แบบมันกลายเป็นว่าทุกครั้งที่เราใส่อะมันจะเกิดเรื่องไม่ดี
เรื่องไม่ดีกับตัวเองอืม
กับตัวเองแปลกเหมือนกันแปลก
ก็เลยไม่ชอบเนาะ
แล้วทำไมไม่ชอบ
แต่ว่าถ้าจะไม่พูดจริงๆนะอ่ะ เมื่อกี้มันคิดแบบรวดเร็วถ้าจะตอนนี้ให้แบบประมวลผลจริงๆอ่ะ
อืม
สีที่ไม่ชอบคือสีน้ำเงิน
เพราะว่า
เพราะว่า เวลาผมแข่งกีฬาผมอาจจะใส่รองเท้าสีแดงตลอดเพราะสีแดงเป็นสีที่ชอบมากๆ
อืม
แต่วันนั้นอะรองเท้ามัน หายไปข้างหนึ่งจำไม่ได้ว่าหายไปเพราะอะไร ก็เลยต้องซื้อรองเท้าใหม่เพื่อใส่แข่งกีฬาแข่งวอลเลย์นั่นแหละไปซื้ออีกคู่หนึ่งที่ราคาแบบไม่ได้แพงมากเพราะตอนนั้นก็ไม่ได้มีเงินมาก
อืม อืม
ก็ซื้อเป็นสีน้ำเงินมาเพราะมีแค่สีเดียว
อืม
สรุปคือใส่รองเท้าสีน้ำเงินเล่นไม่ได้เลยเล่นไม่ดีเลย
เพราะว่า
ไม่รู้
ไม่ใช่เพราะทรงรองเท้าทำให้เราเล่นยากขึ้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่สีน้ำเงินเล่นไม่ดีก็เลยแบบว่าก็คิดว่าเอออาจจะเป็นเพราะวันนั้นเราเล่นไม่ดีเอง พอ
อาจจะไม่มั่นใจเปล่า
พอใส่สีน้ำเงินอีกแมตช์หนึ่งก็เล่นไม่ได้
แล้วคู่นั้นตอนนี้ไปอยู่ไหน
คู่นั้นขายไปแล้ว
เผาทิ้งไปเลยนะ
ขายไปแล้วเออขายไปแล้วก็แบบว่าเรามาใส่สีส้มสีส้มสีแดงเงี้ยมันก็เล่นดีเล่นได้เงี้ยเออมันก็เออ
กูว่าแล้วของแม่งแจ๊ดทุกอย่างเลย
ใช่ไม่จะไม่ค่อยใส่รองเท้าสีน้ำเงิน
อืม
อ่า
อ่ะโอเคทุกคนงั้นโอ๊ตเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินผมเป็นสีชมพูครับ
ใช่ครับ ส้มตำ
กิมจิ คือเรารู้สึกว่ากิมจิกินกับอะไรก็อร่อย
อ๋อต้องอาสลับโบ๊ทอะกิมจิมันมีสองประเภทเว้ย
อืม
กิมจิของแท้คือกิมจิต้องเปรี้ยวกับกิมจิของที่
อืม
taste คนไทยก็จะเปรี้ยวน้อยหน่อย
นี่ชอบเปรี้ยว
อ่า
เปรี้ยวแบบมันเปรี้ยวเค็มไว้แล้วแบบเหมือนว่าวันนั้นน่ะถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเลยแบบ
อืม
โง่เลยอ่ะ
อืม
เดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วหยิบเนื้อสัตว์อะไรสักอย่างมาก็ได้แล้วก็ทำให้มันสุกแล้วกินกับกิมจิได้เลย
เออ ผมเป็นคนชอบกินรสจัดมากๆชอบกินรสจัดก็เลยแบบชอบกินส้มตำก็เลยนึกถึงส้มตำเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งกินมาเลยนึกถึงแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าจะให้ใช้เวลาคิดนิดหน่อยผมชอบกินพวก เนื้อปิ้งย่าง สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
อืม
แต่ส้มตำคือเป็นอะไรที่แบบว่ากินทุกวันก็ได้เพราะชอบในรสชาติที่มันมีความเผ็ดมีความนัว
ตัวนาค
นาค
มึงอยากเป็นเหรอ ดีเลย ไหนมาสิลูก
ไม่มีคำตอบไม่มีคำตอบกับเรื่องนี้ไม่มีคำอธิบาย
ตัวลื่นมากเลยนะเนี่ย
เออไม่มีคำอธิบาย
จับมือหน่อยนุ่มจังเลยครับ
ใช่สิบ้านเรามีกระต่ายนี่บ้านเรามีกระต่ายเธอเป็นนาคแต่ฉันไม่เคยเลี้ยงนาค
อ๋อ
เธอตอบนาคไม่เป็นไรหรอกเธอ
งั้นผมเป็นกระต่ายครับ
ไม่ไม่ไม่เธออยากเป็นนาคไม่เป็นไรหรอก
อยากกินผักจังเลยอยากกินผักจังเลย
โอ้ยมึงพูดคนเดียวเลยไอ้คำถามเนี้ย
ผมว่าเนาะ โอ้ยอยากเป็นกระต่ายจังเลยครับ เหมือนกระต่ายไหม
เป็นนาคเลยดีแล้วมึง
โอ้
ข้อต่อไป
โคตรแถเลยอะ ชอบนอนดึก
นอนดึกครับ
เรารู้สึกว่าตอนดึกอะ เรามีไอเดีย ใช่เวลาที่เรานอนดึกใช่ป่ะเราจะรู้สึกว่าเราสามารถทำเหมือนทุกอย่างมันเงียบอะแล้วมันเหมือนไม่มีอะไรเข้ามารบกวนในหัวมากเลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนขี้เหงาก็ตามนะ
อืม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  อืม เออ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 
เออเราจะเป็นคนขี้เหงามากแต่แบบพอมันมืดมันเงียบอะไรเงี้ยมันจะมีเหมือนจะคิดอะไรมันจะยิ่งลื่นขึ้นคิดออกมากขึ้น
อืม
เออ แล้วเรารู้สึกว่าตอนกลางคืนเราทำอะไรได้แบบไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอิสระมันรู้สึกเป็นอิสระมากกว่าตอนกลางวัน
อ่านึกออกไม่รู้ว่าคนทั่วโลกหรือว่าแค่คนไทย
อืม อืม
หรือว่าคนแค่คนรอบตัวนะรู้สึกว่า 95%อะ ไม่ชอบตื่นเช้า
อือฮึ
แต่ที่ต้องตื่นเช้าว่าต้องจำเป็นต้องทำงานหาเงินเลี้ยงชีพ
ทำงาน อืม อืม
เข้าใจไหมแต่ว่าถ้าเลือกระหว่างตื่นเช้านอนดึกเลือกนอนดึกดีกว่า
อืม
ถ้าเป็นไปได้คือไม่อยากตื่นเช้าครับ อืมเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะนอนดึกครับ
ทะเล
ทะเลครับ ภูเขามันดูเหนื่อยอ่ะ
ต้องปีนใช่ไหม
มันไม่ใช่ปีหรอกมันดูแบบมันดูเหนื่อยมันดูแบบ มันดูอ่ะถ้าคนชอบธรรมชาติจริงๆอ่ะเขาเลือกภูเขาอยู่แล้วแหละ
อืม อืม
แต่เรารู้สึกว่าพอไปทะเลมันมีแบบสิ่งที่สามารถมีกิจกรรมได้ทำเยอะ
ใช่
เออก็เลยแบบเลือกทะเลดีกว่าเออ
<laughs> คือเราเวลาไปเที่ยวเราจะไม่รู้สึกว่าอยาก ไปเที่ยวสำหรับเราคือ ไปเราต้องสบายหน่อย
ใช่
เป็นงั้นไหม
ใช่อยากตื่นกี่โมงก็ตื่นอยากไม่มีแผนไม่มีแผนในหัวแต่แค่แบบ
ใช่
list ไว้ว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรแค่นั้นพอ
เออกูแบบว่าที่เลือกทะเลเพราะว่าหนึ่ง เกิดมาบ้านใกล้ทะเล
อ๋อชลบุรี
ใช่เรารู้สึกว่าทะเลมันเป็น safe zone
อ่า
ใช่แล้วก็อย่างมึงเหมือนกันเลยคือเวลาไปทะเลเราจะได้เรามันมีลมมันมีคลื่นมันมีเสียงมันมีกลิ่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกเราได้รับ
อืม อืมอืมอืม
feel ดีๆความรู้สึกดีๆจากธรรมชาติเข้ามาในตัวเราอะไรเงี้ยมันเป็นพลังงานบวก
อ่า
มันเหมือนกับไปแล้วทุกครั้งเราจะได้ชาร์จแบต
อืม
อะไรแบบนั้นใช่เราจะรู้สึกว่าเราแบบเหมือนแบตเราเพิ่มขึ้น
เออเออเออ อืมมีพลังงานชีวิตมากขึ้นเออ
แบตพลังงานชีวิตเราเพิ่มขึ้น ใช่อะไรแบบนั้นแล้วก็แต่ว่าแบบถามว่า
เข้าใจ
<laughs> อย่างมึงกูไปนั่งดื่มไหมถ้าเกิดไปกูจะแบบไปนั่งเฉยๆไปนั่งแบบ
อ่า
จ่อมเลยแล้วก็ไม่คุยกับใครนั่งมองคลื่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เออก็นั่งนั่งฟังเสียงลมฟัง
ใช่เป็น feel นั้น
ผู้คนเดินผ่านไปผ่านมา
แต่ ทำไม่บ่อยนะเพราะรู้สึกว่าทำแล้วแบบคนน่ะชอบมองเราแปลกๆเหมือนเพราะเรานั่งเราคือเรานั่งอย่างนี้เลยอะ
อืมก็คิดว่าเราไม่มีความสุขหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนแบบชีวิตนี้ไม่เอาแล้วเหมือนคนที่ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้วมานั่งแบบว่า
เออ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 
<laughs> เหมือนบ้านโดนยึด
เออเออ
บ้านไฟไหม้รถหายอะไรเงี้ย
เออเออ
เราจะแบบ feel นั้นเลยเราก็เลยแบบเป็นไปนั่งบ่อยไม่ได้
อ่า
แต่ถ้ามีที่ไหนแบบเงียบๆทำอะไรแบบนั้นได้ก็จะดีนะ
เออก็ดีนะ
อืม
ใช่ใช่ โบ๊ทไหมล่ะ
ตะขาบ มึงพูดเล่นปะเนี่ย
เอ้า ก็นึกไวสุดก็ได้ตอบได้แค่นั้นอะ เพราะถ้าเป็นสัตว์ตัวอื่นมันเหมือนมี feel ที่มันไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นอะ มันแค่รู้สึกว่าขยะแขยงเฉยๆมันไม่เชิงกลัว
เป็นกูเป็นสาววายนะกูยิงตัวตายแล้วตอนนี้
ก็มันคิดได้แค่นั้นจริงๆ เขาบอกอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ที่กลัวที่สุดเขาไม่ได้ถามว่าสัตว์อะไรที่กลัวที่สุดไง
ถ้างั้นมึงก็ไม่ต้องกลัว
อ่ะทำไมถึงกลัวตะขาบ
คือตะขาบเนี่ยตอนเด็กๆคือมีความหลังฝังใจก็คือบ้านกูอะปูเสื่อน้ำมัน แล้วทีเนี้ย บ้านกูอยู่ติดภูเขาตีนภูเขาเลย
เออ
แล้วมันจะมาจากเขาเนี่ยแหละมันตัวแบบเคยเห็นไหมบรรทัดฟุตเหล็กปะ อันยาวๆอย่างเงี้ยเลย
อืมอืมอืม
ไอ้ 30 เซนหรือสัก12 นิ้วอะมันตัวอย่างนั้นเลยเว้ย
อืมอืม หรอ
แล้วมันแบบมันเดินบนเสื่อน้ำมันดังเสียงดังแก๊ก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 อะ
อ่าอ่าอ่าโอ้โห
แล้วกูหันไปเห็นตอนนั้นกูเด็กมากแล้วไอ้เหี้ยแล้วแม่งตัวใหญ่แล้วขามันเยอะๆอะ
เออ
กลายเป็นว่าหลังจากนั้นคือกูกลัวทุกอย่างที่มีขาเยอะอย่างเช่นวงป๊อกเด้งวงดัมมี่ โจ๊กเกอร์ อะไรพวกเนี้ยเอาไปไหนอะ กูเล่นมุกมึงกลับมาก่อนแล้วกูรักมึงนะเนี่ยแล้วกลับมาก่อน กูลังเล่าไม่หมดเลย อันนั้นเมื่อกี้กูพูดเล่นอะไรที่แบบ
อ่าโอเคโอเค
ไล่ตั้งแต่คืออะไรที่มันมีมากกว่าสี่ขาเนี่ยกูแบบกู
อ่า
หมดเลยอะ
เหรอ
กูไม่สามารถมีชีวิตอยู่ด้วยได้ถ้าแมวมีหกขาอะไรเงี้ยกูไม่เอากัน
อืม ดีนะที่กูมีสามขา
ฮะ ขาไหนอีกวะ
ขาว่าไงคะ
โอ๊ต
อ๋อ ได้หมด
มึงพูดบ่อย
อืม
ได้หมดมึง
ได้หมดคือเป็น feel แบบว่ามันไม่ใช่เป็นการตอบส่งๆนะ
อือ
มันเป็นการตอบที่รู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าอะไรที่เขาขอมาแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้ติดอะไรอะก็เออได้หมดเลย
อือ
ได้หมดเลยพี่ได้หมดเลยมึง
ไม่ได้มึงพูดว่ามึงอยากกินอะไรได้หมดไม่ได้เขาเอากาแฟใส่นมมาให้มึงกินมึงก็ท้องเสียดิ
อะไรเงี้ยเออ เอามาเหอะ
เอ้ย
ก็เดี๋ยวมึงก็ซื้ออเมริกาโน่ให้กูอยู่ดี
มึงก็จะไงทิ้งแก้วนั้น
เออแล้วจะกินของเขาทำไมล่ะในเมื่อมึงซื้อให้กูแล้ว
เอา จ้าของกูอ่ะคือฮะ คือมันเป็นมัน
อ่า หูตึง
ไม่เชิงหูตึงเว้ย
อ๋อฮะ
มันเป็นกูไม่รู้เหมือนกันว่ากูไปติดมาจากใคร คือเหมือนใครพูดอะไรมา บางทีได้ยินเคลียร์แล้วนะแต่มันฮะ
อืม อืม
เพิ่มเหมือนแบบ recheck อีกทีนึงว่าที่ได้ยินเมื่อกี้
ใช่จริงหรือเปล่าอ่า
พูดถูกไหม เออใช่ใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือน repeat อะแต่ถ้าเกิดแบบอยู่ในสถานบันเทิงอะฮะอันนั้นก็คือไม่ได้ยิน
อ่าใช่เสียงมันดัง พอพูดถึงฮามาคุณนึกถึงคุณมิเชลคุณยุ่นทันที
ทำไมวะ
จำตอนที่เราใบ้คำได้ปะที่เป็นคำต้องห้ามอ่ะ ที่เราพูดแบบเฮ้ยมึงก็เอ้ยเนี่ยมึงก็พูดไม่รู้เรื่องเลยอะ
อ๋อ ฮะกู พี่พูดอะไรวะ
นึก ถึงซีนนั้นเลยอะ
เออ อยู่นิ่งๆมันทำอะไรได้ด้วย
นั่งสมาธิเหรอ ผมอ่ะอยู่ในเกินชั่วโมงคือหลับ
นิ่ง
นิ่งๆคือหลับ
ๆอ่านการ์ตูน ต้องเป็นการ์ตูนที่ชอบนะคืออ่านได้แบบวันหนึ่งอ่ะ200ตอนแบบทั้งวันอ่ะไม่ทำอะไรเลยอะอ่านไปเรื่อยๆอยู่ที่เดิมอย่างนั้นอะใช่เคยทำ
อ๋อ เออ อ่า
ใช่อันนั้นอยู่ได้จริงๆอยู่เลยอยู่เฉยๆเลย
อยู่เฉยๆอ่านแบบอยู่กับตัวเองไปเลยไม่ยุ่งกับโซเชียลอะไรทั้งสิ้น
ใช่ ใช่อ่านไปเลยอ่านอ่านอย่างเดียวเลยอะการ์ตูนอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอเรื่องที่แบบชอบมากๆอืม
อืมอืม อืมตอนนี้นึกออกแล้วคือนวด ใช่ชอบนวดมาก
แล้วมึงจะเต้นตอนเขานวดมั้ง
เอางี้ก็ ไม่หมายถึงว่านวดแบบว่าแบบ ไม่ถือมือถืออะไรเงี้ยปล่อยเขานวดไปแล้วแบบผ่อนคลายอะไรเงี้ยคืออยู่นิ่งๆได้เลยแบบ
<laughs> อ่า อืมอืม
ถ้าเขานวดแถมให้แบบ2-3 ชั่วโมงก็อยู่นิ่งๆได้2-3 ชั่วโมงเลย ใช่เป็นคนติดนวดมาก กินเหล้ากันเปล่า มึงนิ่งๆไปนะเหมือนว่ามึงค้างไว้ก็ได้แล้วมึงก็แบบ ตอบปึ้งไปเงี้ยเหมือนกับว่าตอนนี้มึงเน็ตมันหลุดเดี๋ยวกูพูดให้หรือว่าไปกินเหล้ากันเปล่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมจะจีบใครสักคนเนี่ยต้องเป็น feel ที่แบบว่า ถึงแม้จะไม่กินก็จริงนะแต่ว่าสามารถไปสถานที่ที่เราชื่นชอบได้ มันทำให้รู้สึก เออคือคนคนนั้นก็น่าจะ ไปกับเราได้ เรื่อย
น่าจะมีแฟนยังเนี่ยแหละน่าจะง่ายน่าจะแบบน่าจะเป็นประโยคที่แบบเริ่มจีบที่ดีที่สุดเพราะว่าเราจะได้เป็นการ
ๆเออ
recheck ด้วยว่าอีกฝ่ายแบบมีแฟนแล้วหรือยังเพราะถ้าเกิดเราไปอยู่ๆเราไปจีบโพ่งมาจีบเลยแบบเออแบบชอบนะครับจีบหน่อยอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดเขามีแฟนอย่างเงี้ยเราจะกลายเป็นว่าเราจะรู้สึกผิดปะวะ จะไปยิมเลยดีไหมนะ
อืม
เอาจริงๆมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะเว้ย
อืม
สำหรับกูนะตื่นปุ๊บไปยิมปั๊บอะ
อืม
ยากมาก
อ่ามันต้องใช้เวลานิดนึง
แต่ว่าคือมันอยากทำ เพราะว่าคือแบบ เมื่อก่อนอะชอบศึกษาเรื่องแบบเอ้ยออกกำลังกายตอนไหนดีสุดอะไรเงี้ยคือมันมีงานเขียนหลายงานมากที่บอกว่าออกตอนเช้าหลังตื่นนอนดีที่สุดเพราะมันจะทำให้เราแบบสดชื่นไปทั้งวันแล้วก็ตื่นตัวทั้งวันอะไรเงี้ยแต่มันทำยากมาก
อืมอืมอืม ดีที่สุด อ่า อ่า อืม
เพราะแบบเดี๋ยวแบบเอ้ยกินข้าวก่อนดีป่าวะ
อืมอืมอืม
หรือว่าจะแบบทำนู่นทำนี่ก่อนสุดท้ายแล้วก็เรามาถ่ายโซเชียลต่ออยู่ดีแล้วจนแบบมันบ่ายแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ใช่นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวตอนเช้าทุกครั้ง
นั่นเหรอเออตื่นเช้ามาจริงๆก็
ตื่นมาอะไรเงี้ยใช่
เมื่อไหร่จะได้เจอโบ๊ทนะ
อันนี้มึงไม่ได้เสิร์ฟนะเนี่ยนี่มึงกดสั่งแล้วเอาป้อนเคี้ยวต้มตำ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 เสร็จแล้วมึงเอาป้อนเข้าปากแล้วก็กดหัวให้เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็บังคับให้กลืนลงไปด้วย <laughs> ไม่ใช่เสิร์ฟอะไรเงี้ย
ขอไวขอพื้นที่จิ้น
<laughs> ทำไมหรอ
โอ้ย
ฮะ
สูดออกอากาศ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับถามไวตอบไวไหมไม่รู้กับ
ใช่ครับ
10 ข้อของเรา
เอาจริงๆนะคำถามพวกนี้หลายคนอาจคิดว่าเราอาจจะรู้คำถามมาก่อนหน้านี้แล้วแต่เราเพิ่งมารู้จากหน้ากล้องที่ทุกคนเห็น เพราะว่าพอบางคำถามเราอาจจะ นึกไม่ออกหรือว่าคิดไม่ทันหรือว่า จริงๆแล้วเราต้องตอบอะไรวะเข้าใจไหม ก็จะเป็นแบบอะไรที่แบงค์ๆไปบ้างบางที
บางทีมันมานั่งนึกได้ที่หลังเอ้าจริงๆมันเป็นแบบนี้ว่ะของเราอะไรเงี้ย แต่ว่าพอบางทีมันคิดเร็วๆอะไรเงี้ยคิดไม่ทัน
ใช่
เราเป็นคนหัวช้า
ใช่คิดอะไรแบบกูตอบนี้ไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบมีเวลาประมวลผลนิดหน่อยอ่ะ ก็อาจจะเปลี่ยนคำตอบไปบ้าง
งั้นขอถามคนดูแบบถามเร็วตอบเร็วบ้าง ชอบคอนเทนต์นี้ไหมครับถ้าชอบคอมเมนต์
คอมเมนต์เลยว่าชอบแล้วก็ชอบเสร็จแล้วอะลงท้ายด้วยนะว่าต่อไปอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอีก พวกเราก็จะคอยพยายามอ่านคอมเมนต์ของทุกคนแล้วก็เอามาพูดคุยกันว่าเราทำคอนเทนต์แบบไหนดีที่คนดูอยากจะเห็นมากที่สุด
ครับก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับถามไวตอบไวคอมเมนต์ไวครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะติดตามผมและโอ๊ตนะครับติดตามโอ๊ตได้ทางไหนบ้างครับพี่โอ๊ต
ครับ นี่เลยครับขึ้นตรงนี้เลยที่หน้าจอเลยนะครับทุกแพลตฟอร์มตรงไหนหรือขึ้นตรงไหนมันจะขึ้นตรงไหนชี้เดี๋ยวกราฟิกขึ้นให้
ตรงนี้ ตรงไหนนะ ขึ้นตรง
กูขอขึ้นตรงนี้ อ่ะกูขอขึ้นตรงนี้แล้วกันเอ้ยอ่ะ ขึ้นตรงนี้แล้วกัน หน้าเนี่ยคุณโบ๊ทก็ขึ้นตรงนี้
โอเค
ใช่ไหม
เดี๋ยวมันขึ้นตรงนี้นะอ่ะ
ผมขึ้นตรงนี้นะก็เป็นโอ๊ต ภาสกรทุกแพลตฟอร์มนะฮะนี่ตรงนี้เลย
ขึ้นตรงนี้ครับ
แล้วของคุณโบ๊ทล่ะครับของโบ๊ท
ขึ้นตรงนี้ครับ
น
ก็ติดี่ตามได้นะครับ yong_yut นะครับทุกแพลตฟอร์มเลยในทั้งในไทยและต่างประเทศผมใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะแล้วก็ยังไงนะครับก็ฝากติดตามพวกเรานะครับทั้งผลงานแล้วก็ตารางงานต่างๆนะครับได้ทาง MFlow Entertainment ทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผม
ใช่ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้พวกเราก็ออกงานกันบ่อย
ใช่
ไม่ใช่แค่สองเราไม่ใช่แค่สองคนพวกเรานะฮะก็มีแบบ นักแสดงของ M4 เยอะแยะมากมายเลยก็
ใช่
ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าเราจะคอยมีคอนเทนต์ใหม่ๆให้ทุกคนมาติดตามกันเรื่อยๆนะที่สำคัญอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปกดกันเลยกดหรือยังกดครั้งเดียวพอนะอย่าสองครั้ง
กดครั้งเดียวพอครับ
กดครั้งเดียวอีกครั้งนึงเดี๋ยวผมกดพี่โบ๊ทให้
กดอะไรวะ
กดตรง
<laughs>
กดปิดกล้อง
ครับแล้ววันนี้ไปก่อนนะครับผม
ครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูกันนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะครับ
เจอกันครับ
เจอกันครับ